อ๋อเกมชื่อว่า Buried นะครับ Buried นะครับก็คือเป็นการฝังนั่นเองนะครับเรื่องของตัวเกมนี้นะเป็นเกมเกี่ยวกับ ตัวเราเนี่ยถูกฝังอยู่ในโลงศพสักที่หนึ่งนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาติดอยู่ตรงนี้ได้ไงอาจจะโดนเพื่อนแกล้งหรือไม่ก็อาจจะมีใครฆาตกรรมเราแล้วก็คิดว่าเราตายไปแล้วก็เลยฝังเอาไว้นะครับแต่เราเนี่ยต้องหาทางออกจากตรงนี้โดยการที่ต้องไขปริศนาหรือหาทางออกจากหลุมศพนี้ให้ได้นั่นเองนะครับช่วงเวลาที่เราอยู่ที่นี่เนี่ยเราก็จะมีประมาณแบบว่าไฟเล็กๆน้อยๆคอยช่วยเราอยู่นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราไม่มีไฟเหลือแล้วเนี่ย ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างคืบคลานเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องราวของตัวเกมนี้นั่นเองนะครับผม นี่น่าจะหายกันแล้วเนาะ
Fuck! Fuck! Fuck!
เบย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 
Fuck! Fuck!
เวน
Help!
ใครก็ได้ช่วยด้วย
Help me!
ช่วยผมด้วยได้โปรด
Please! Shit!
เวนเอ้ย
Okay. Shit.
โอเค มันจะดีขึ้นมันจะดีขึ้น
This is okay. This is okay. This is okay.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
This is okay.
มันจะโอเค
Shit. Where is it?
นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Where is it?
นี่ตู้อยู่ที่ไหนแสงแสงแสงโอเค
All right. Okay.
โอเคเริ่มเล่นแล้วนะครับเอ้ยกระตุกไหมกระตุกไหม ไม่เนาะกระตุกก็เปล่าเช็คก่อน ทำไมตาผมชอบดับเพราะว่ามุมกล้องผมอยู่ข้างบนนะครับมันเลยไม่เห็น โอเคมาแล้ว
Everything is fine.
ดีขึ้นแล้วเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณ วีนัสด้วยนะครับผมนี่ต้อนรับนะครับ โอเคเรามาเริ่มเล่นดีกว่าอันนี้คือต้องเอาขยะออกเนาะ โอเค โอเค puzzle ล้วนๆครับซับไม่ต้องแปลมาแล้วตอนนี้หวังพึ่งแชทแล้วกัน
What is that?
เฮ้ย ซ้ายนั่นเป็นเลข6ป่ะลูกถังขยะ หรือเปล่าแล้วก็มีเลข3ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะเซรีสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีขึ้นแล้วค่ะ กระตุกตอนเข้าอยู่โรงเรียนโอเคดีขึ้นแล้วขอบคุณมากนะคุณฟ้าไม่กระตุกไม่ตุกมาแล้วมาแล้วโอเคมาเรามาเริ่มไขปริศนากันดีกว่านะครับสำหรับทางออกนี้ อันนี้ มี
I need a key.
อันนี้ต้องการกุญแจเนาะ อันนี้คือแมงมุมกดเลยไม่ ได้
I need something for this.
อันนี้เหมือนต้องหาอะไรมา
I need something for this.
จะต้องการอะไรบางอย่างเพื่อมาจัดการตรงนี้ใช่ไหม
I need something for this.
โอเคนี่เป็นโทรศัพท์ ตั้งค่าโทรศัพท์มีแบตหมดด้วยปะอันนี้ 20% นะเราดูแล้วว่ามันจะมีแบตหมดไหม อันนี้ปิดไฟได้ อันไม่มีสัญญาณด้วยนะครับ นี่ข้อความ ดูไม่ได้ โอ้อันนี้เป็นเบอร์แม่แซมแซมนี่อะไรอ่ะเป็นรูปหัวใจด้วยนั่นเป็นแฟนเรามั้ง แล้วก็อีลิก เมลก็ 414โอเคโทรหาใครไม่ได้ไม่มีสัญญาณนะครับแล้วถ้าจะเอามือถือลงเอามือถือลงไง
Everything is fine.
เอามือถือลงได้ไหมไม่ได้หรอ ได้แค่อุ้ย18หรือ 18% แล้ว แล้วมันไม่สอนเล่นด้วยนะอุ้ยเฮ้ย มือใครวะน่ะ แกฉันกลัวแมงมุมจะไม่โอ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยขอบคุณที่สอนอยู่ตั้งนานกว่าจะสอนให้ตายเถอะแม่คุณ โอเคครับ ความมืดเหรอ darkness นะครับการอยู่ในความมืดไม่ดีต่อความวิตกกังวลของคุณการที่อยู่ในความมืดความวิตกกังวลของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้คุณตื่นตระหนกซึ่งจะลดปริมาณออกซิเจนที่เหลืออยู่อย่างรวดเร็วการเปิดไฟไว้จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและลดระดับความวิตกกังวลปัญหาเดียวคือแหล่งกำเนิดแสงของคุณไม่สามารถอยู่คงได้ตลอดไป คำนึงถึงแหล่งกำเนิดแสงของคุณและระวังขณะอยู่ในความมืด โอเค อันนี้ไม่รู้ว่าปิดมือถือยังไงอ่ะ อันนี้ขวดน้ำ2เหรอ อันนี้คืออะไร โอ้โหแม่งเอ้ยมีแต่รหัส อีหยังวะเนี่ยเลข3ตัวเหรอ เลข3ตัวโอเค ตอนนี้จิ้มได้อย่างเดียวเมาส์ จิ้มได้อย่างเดียว
I can do this.
แล้วโหต้องเปิดไฟอะหาก่อนหาของก่อนเอ้ยไฟแช็กเหรอ โอเคเราเจอไฟแช็กแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือแหล่งกำเนิดแสง การจัดการแหล่งกำเนิดแสงเป็นสิ่งสำคัญมากคุณสามารถใช้ไฟแช็กหรือไฟโทรศัพท์ก็ได้นะครับต่อแต่เมื่อเชื้อเพลิงหรือแบตเตอรี่เพียงพอเท่านั้นหากทรัพยากรหมดพวกเขาจะใช้งานไม่ได้และคุณจะอยู่ในความมืดหากต้องการไฟแช็กให้กด เลข2เหรอ หากต้องการใช้สมาร์ทโฟนให้เปิดโทรศัพท์ด้วยการกดเลข1 1อ๋อ1คือปิดอ๋อมือถือ อ่ะ2คือใช้ไฟฉายใช้ไฟแช็ก โอเค โอเคผมเก็บโทรศัพท์ไว้ก่อนดีกว่านี่ครับมาทุกคน โอเควิธีการเล่นจะมีแค่นี้มั้ง โอ้โหโคตรมืดแต่ถ้าปิดไฟแช็กอะ เบรกเอ้ย สิ่งน่ากลัวมาก จริงเหรอผมเร่งเสียงแล้วกันผมไม่อยากให้ทุกคน กลัวพร้อมกันเลย เสียงเกมดังสุดๆไปเลยครับจังหวะนี้บอกเลย jump scare มาเราจะสะดุ้งไปพร้อมกัน
Something for this.
โอเค อุ้ยอันนี้อะไร1 2 3โอ้กิ๊บเป็นน้ำป้าที่เราหยิบมาได้
I need something for this.
ขาดอีก2ตัวครับ โอเค อุ้ย อะไรอ่ะ ไม่รู้ โอเคโอเคโอเค โอเค เราต้องหาอะไรเอาต่ออีก
I need something for this.
อันนี้ใช้ไม่ ได้ อันนี้ขายได้ไหม
I need a key.
ขายไม่ได้ 2
I need a key.
ต้องการกุญแจ อันนี้มันได้เลขแล้วมันต้อง623หรือเปล่า ลองจดดูสิครับว่าเรามี6 3 2 6 3 2แล้วเราต้องใส่เลขอะไรบ้างเราใส่236แล้วไม่ได้ เหลืออะไรบ้าง632ไม่ได้ ไอชิริวช่วยเบ้นพิมพ์หน่อยครับ ว่าเราใช้เลขอะไรไปได้บ้าง เฮ้ยทุกคนอย่าเงียบสิพิมพ์คุยกันก่อน6 2 3 6แล้วก็ต่อ6 3 2 3 2 6ไปแล้ว362เหรอ3 362
This is not how I die.
เอ้า ทำไมอ่ะเอาได้เอ้าเลขอะไรอ่ะ360ฮะ ทำไมเป็น360อ่ะ6 326ไหมคะผมใส่360แล้วได้เฉยเลยทำไมเป็นเลข0อ่ะ ไอ้ตรงด้านซ้ายนี่คือเลข0เหรอ มันก็เป็นว่า0 3ไม่ใช่ดิมันเป็นเลข6ถูกแล้ว แปลว่าเลข2ไม่มีเหรอ เลข2หลอกเหรอ ไม่รู้ว่าใส่360ได้เฉย <laughs> โอเคเฮ้ยทุกคนพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยอย่างเงียบก็อย่างเงียบต้องพิมพ์ตลอดครับ อย่าเงียบอย่าเงียบไม่ให้เงียบห้ามหนีแอบหนีหรือเปล่าแอบเบาเสียงหรือเปล่านี่ฮะ ปิดตาอยู่ไม่รู้เปิดตาเลยเปิดตาเลยโนไม่ได้ห้ามหลับตอนนี้ต้องช่วยผมออกไปก่อน โอเคขายได้ดีครับ ได้ค้อน
I will get out.
โอเคได้ค้อนมาแล้วครับ คนนี้ใครอะ เป็นญาติใครหรือเปล่าอะ อันนี้เป็นญาติใครหรือเปล่า ไปก่อนโอ้ยนิ่งเทียนไปไหนไปไหนมาอยู่ตรงนี้ก่อนไปไหนบอกเหตุผลก่อนว่าไปไหนไหนมาเล่าให้ฟังนี่ไปไหน เลข2น่าจะไม่มีเลข 2เอาไว้
This is not how I die.
เปิดอย่างอื่นไหมคะไปก่อนโอ้โหไปกันไวมาก ก็เขากลัว โอเคโอเคโอเค เปิดตาไปชดกระเตี๋ยวก่อนเอ้ย
I can't breathe.
แหมที่อย่างนี้นี่ไปกันไวมากเลยนะพวกเรา แบตเหลือ 13% เดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่ก่อน โอเคอุ้ย ตัวเองมาจับมือเขาได้อุ้ยยังไง เราเหลือมัน เหลืออะไรบ้าง
I need a key.
ไม่มีกุญแจอุ้ย อ๋อใช้เหรียญมาหมุนตรงนี้ได้ โอเค 4% ชิบหายหรือ 4% หมุนไปหมุนไป หาไฟฉายเผื่อมีไฟฉายเหรอ มันไม่น่ามีหรือเปล่า อันนี้ใช้ค้อนตอกเหรอ โอเคให้น็อตมันหลุดฮะ
Everything is fine.
อ่ะตอกนี้ด้วย โอเคตอกแล้วไงต่อตอกแล้วไงต่อ เหลืออะไรเรายังหากุญแจใส่นี้ไม่ได้โอ้ย
Lighter is out.
อะไรอยู่ตรงหน้าเมื่อกี้เอ็งอยู่ตรงนี้ได้เอ็งไปโผล่ตรงนู้นได้ไง What the fuck man ตรงไหนต่อตรงไหนต่อตรงไหนต่อเราเหลืออะไรเราเหลืออะไรแบตเหลือ 2% เหลืออะไรปิดมือถือไม่ได้ต้องเปิดไฟฉายแล้วก็เอามือถือลงแล้วก็ดูว่ามีอะไรที่เราสามารถจิ้มได้บ้าง
This is not how I die.
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่ชิบหายทุกคน สุดไป ชิบ หาย
The lighter is out. The lighter is out.
แบตเหลือ 1% ยังหาอันนี้มันกิ๊บมันอยู่ตรงไหนเราเอามายังอ่ะ เฮ้ยเราได้แล้วแล้วกูตกแล้ว puzzle ตรงนี้มันคือส้นตีนอะไรวะเนี่ย
Oh, my phone's dead.
แต่ผมก็ไม่ได้สุดมากขนาดนั้นนะ เอา Scaffold อ้าวเจอเอาโอเคครับเกมจบแล้วจบแบบไม่มี jump scare ไม่มีเลย คิดว่า มองเท่นขาดอากาศหายใจตุย เงอเงอเงอ โอเคนี่ปิดไฟไปก่อนแบตเตอรี่ลดไวมากครับ แล้วก็ โอเค หาไฟแช็กก่อนนี่ไฟแช็กโอเค ได้ไฟแช็กแล้วเนาะเปิดไฟแช็ก โอเค ดึงนี่ไป
This is not how I die.
แล้วก็ถังขยะนี้ ออกไป
Is that?
ขวดน้ำเป็นเลข5เหรอ โอเค อันนี้ต้องใช้เลข9เหรอ96ครับ96 96ใช่ไหม โอเค96 96 96 96โอเคปิดไฟไปก่อนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้มันเลขอะไรบ้างนะ965ใช่ไหม
I will get out.
965 9 6 0ไม่ได้965เอ้ย965ไม่ใช่ ไม่ค่อยเจอด่านที่ไซเล่นเลยอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะคุณอากิจังเรามาหาตรงนี้ดีกว่าเมื่อกี้คือ965ใช่ไหมทุกคน แล้วเราต้องใส่เลขอะไรไปก่อน659ไหม6 5เอ้า605เฉยเอาทีนี้เป็น605เอางงหนักกว่าเดิมอีก โอเคโอเค อุ้ย อย่าผมมาเงียบสิครับ ที่รัก เป็นไรรักเขาเหรอชอบเขาเหรอโทษทีนะพอดีเขามีที่ริวอยู่แล้วนะ คุณเป็นอาไซนะ โอเคจะเป็น605ได้ไงไม่รู้ครับผมได้กุญแจมาแล้ว งงเหมือนกันกับ puzzle ตรงนี้นะแต่มันถ้าเลขไปเนี่ยอีกตัวนึงน่าจะกดสุ่มๆได้อยู่ แล้วก็เราต้อง
I need something for this.
เลื่อนนี้ปะ ไม่ได้ต้องเอากุญแจมาไขนี่ก่อน
I need a key.
เอาเมื่อกี้ไม่ได้กุญแจเหรอเอากุญแจฝั่งนี้นะครับ โอเคโอ้โหได้ค้อนมาเลย แล้ว โอเคเดี๋ยวสลับอุ้ย มาจับเขาได้ไง ไม่ได้หน้าอกนี้เอาไว้ให้ชิริวเท่านั้น เหลืออะไรบ้างอะ
I need something for this. I need something for this.
ชิบหายมันต้อง
I need a key.
ไม่เอามือถือลงไงนะ โอเคอันนี้กล่องเนาะ โอเค แล้วก็ใส่อันนี้ไปปึ๊บปึ๊บ
I need
โอเค
something for this.
อันนี้เรามีอะไรเหลือกดได้บ้างปะ ไม่ได้เลยครับโอ เค
I need something for this.
ออกไงอะโอเค
I need something for this.
ต้องประหยัดแบตก่อนต้องประหยัดแบตก่อน ไอสมาร์ทโฟนเราเนี่ยมันไอนี่ได้นานมากเลยนะครับ เราต้องเก็บไว้ใช้ดีๆ เหลืออะไรบ้าง โอ้นี่จำได้มีกุญแจตรงนี้ โอเคไข โอเคได้อันนี้มา โอเคได้กิฟกับหินมา เอากิฟเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันหิน อ๋อหินเคาะอันนี้เนาะโอเคได้ครบแล้วอันนี้ได้ครบแล้วครับ โอเค เดี๋ยวพักไฟแช็กไว้ก่อนแล้วก็เอานี้ไปใส่ โอเคใส่ครบแล้ว ตอนนี้ก็ อุ้ย ปักพุทีเอามาเอาเหรียญมาเหรียญมาเหรียญมา
I will get out. I will get out.
โอเคโอเคปิดไฟ ก่อน
I will get out.
แล้วก็เอามือถือลงเปิดไฟแช็ก ปึ๊บแล้วคอตรงนี้ลง ฝันดี <laughs> SaiRyuu ฝันดีเฉย อุ้ยทำสองข้างได้โอเค โอเค แล้วก็ป๊อกป๊อกไปก่อน โอเคเปิดไฟฉายขึ้นมาไฟแช็ก แล้วตกแล้วไงต่ออ่ะ แล้วต้องหาไอ้ตรงนี้แหละครับตรงนี้ต้องหาคำใบ้แล้วว่า ไอ้ตรงนี้มันคือเลขอะไร ผมงงตรงนี้มันต้องใช้เลขอะไรบ้างอะ มีคำใบ้ไหมครับพี่ อันนี้ผมเลื่อนสุดไม่มีอะไรนะอันนี้ ขนมข้างบนเหรอ อ๋อโน้ตข้างบนเออว่ะ มันเขียนว่า you with die คุณต้องตายที่นี่แต่มีขีด3ขีดเอ้ยขีด5ขีด1 2 2 2 2เหรอ ใช่ไหม1 2 2 2เหรอ โอเคเดี๋ยวลองดู อันนี้มีทั้งหมดกี่ขีดนะ อันนี้มี1 2 3 4 5 5นะครับมีถึง5ดับ
Everything is
ก็1อันนี้2ใช่ไหม2 2 5ไม่ใช่ครับ ถ้าให้แล้วมันจะทิกเกอร์เลยมันจะเปิดให้เลยนะ1 2 2 5ไม่ใช่1 2 2 7หรอ7มันไม่ถึงนะดิ มัน1แค่นี้อ่ะแค่สุดแค่5ล็อกครับ
I will get out.
เราเดาเอาเรานับจากกลมๆบนกระดาษ อ๋อ1 1 2 4เหรอเดี๋ยวลองดูนะ1 1 2 4 1 1 2
This is not how I die.
ไม่ใช่ครับ1 1 2 4อ๋อ4อันนี้ต้องลงล่างป่ะอันนี้ เมื่อกี้ผมสุดไปหน่อย ไม่ใช่ครับ1 1 2 4ไม่ใช่1 1 2 1 2 2 5ไม่ใช่1 2 2 7ไม่ใช่ เอ๊อันที่4ลองกดเดิน หน้าแล้วถอยหลังไหมครับ อัน ที่4
This is okay.
หรือมันนับจากข้างบนหรือเปล่า1 2 2 4ไม่ใช่1 2 5ก็ไม่ใช่1
I can't breathe.
1 2 4เฮ้ย1 2 4ใช่ เฮ้ยใช่ไหมมันที่เดี๋ยวเพิ่งโอ้ขอพักไฟแช็กไว้ก่อนเดี๋ยวไฟแช็กมันร้อนนะครับ เฮ้ย1 1 2 4ป่ะเมื่อกี้ผมเลือกเฮ้ยคุณแปลว่าคุณฟ้าถูกดิ อ๋อคือมันนับจากข้างบนเป็น1 1 2เป็นนับเป็นเลขแรกข้างล่างไม่ใช่ไม่ได้นับจากข้างล่างแต่นับจากข้างบน
This is not how I die.
โอเค อุ๊ย ใจตลอดโอเค1 1 2 4นี่ครับ โอ้เราเดาเอาจากนับจากเลขกลมๆเหรอ1 1 2แล้วก็4อ๋อเลขกลมๆมันอยู่ใกล้กันใช่ไหมคือนับเป็น4อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว1 1 2 4โอเค
I will get out.
ได้กุญแจมาแล้วฮะ แล้วกุญแจก็ ไขตรงนี้ เรียบร้อยปะ สู้เพื่อนสู้เพื่อน ไม่ขี้ไม่ออก ปวดขี้ ออกทีดิขี้โอ้ย เฮ้ย
It's opening!
แม่งขี้ไม่ออกเว้ย
It's opening!
ขี้ใครออกแล้ว
Oh.
ในที่สุด ขี้ก็ออก
Finally.
Finally เรียบร้อยนะครับ คุณหลบหนีสำเร็จแล้ว เย้ขี้ออกแล้วนะครับผม โอเค คุณได้หลบหนีแล้วนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการเล่นที่น่าเบื่อ ฉันต้องการสร้างสิ่งที่แตกต่างและน่าสนใจสำหรับฮาโลวีนในปี 2023 และใช้เวลา1 เดือนในการสร้างเกมนี้ดังนั้น ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับการประสบการณ์นี้ นี่เป็นเรื่องที่สนุกที่ต้องทำแน่นอน และเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ในการดำเนินการต่อระยะสั้นนั่นเองฉัน อยากจะเล่นเกมนี้ต่อในอนาคต สำหรับวันฮาโลวีนนะครับ โอ้ เกมนี้ตั้งแต่ฮาโลวีนเลยนี่หว่า และผมมาทำตอนเดือน ธันวาคมเดือนวันคริสต์มาสแม่งโคตรไม่เข้ากับธีมเกมเลย โอเค เย้จบแล้วทุกคน เป็นไง จบไวไหม บอกแล้วเกมมันสั้นแป๊บเดียวก็จบแล้วครับ